โจทย์ข้อนี้เขาให้ห้องเรียนห้องหนึ่งนะคะอัตราส่วนนักเรียนชายต่อนักเรียนหญิง4:3แล้วก็มีสถานการณ์นักเรียนชายลาออกไป4คน หญิงเพิ่มเข้ามา3คนอัตราส่วนกลายเป็น8:9ข้อใดถูกต้อง วันนี้พี่ก็สมมติว่า ผู้ชายเป็น B เนาะหญิงเป็น G จำนวนนักเรียนชายเป็น B จำนวนนักเรียนหญิงเป็น G นะ B ต่อ G นะสัดส่วนชายต่อหญิงเป็น4:3นะคะ4:3แสดงว่ามันจะต้องมีจำนวนเต็มตัวหนึ่งนะคะสูงเป็น k ที่ไปคูณกันทั้งคู่นะคะ ก็คือแสดงว่าจำนวนนักเรียนชายจริงแท้จริงเนี่ยมันก็คือ 4K แล้วก็นักเรียนหญิงก็เป็น 3K นะคะเขียนตัวเดียวกันใช่ไหม พอคิดสัดส่วนออกมา K ก็จะตัด K แล้วก็กลายเป็น4:3เนาะ เข้าสู่สถานการณ์นะคะนักเรียนชายลาออก4นักเรียนหญิงเข้ามา3แสดงว่าตอนนี้สัดส่วนจำนวนนักเรียนก็จะกลายเป็น ผู้ชายออกไป4นักเรียนหญิงเอาไปเอาเพิ่มเข้ามา3นะ ก็คือ8:9นะ ตัวบนมันคือ4ของ k ลบ1นะ ตัวล่างก็คือ3ของ k บวก1เท่ากับ8/9เนาะ ก็ตัดได้ใช่ไหม นี่2นี่3 k ลบ1ส่วน k บวก1เป็น2/3นะฮะ เพราะฉะนั้น 3k คูณไขว้ 3k ลบ3เท่ากับ 2k บวก2ย้ายลบ3ไปฝั่งขวาเป็น5ย้าย 2k มาฝั่งซ้ายเป็น k นะคะ ย้าย 2k ลบมาฝั่งซ้ายเป็นไปก็ไปลบกับ 3k ก็เป็น k ก็ได้ k เป็น5เพราะฉะนั้น เขารู้ข้อมูลแล้ว ทีนี้ก็มาดู ก็บอกว่า ข้อใดถูกต้องใช่ไหมข้อความแรกนะคะอัตราส่วนนักเรียนชายเดิม ต่อนักเรียนชายหลังลาออกเป็น4:5 ข้อนี้ไม่ต้องคิดเลขเลยถูกไหมเพราะว่ามันต้องอัตราส่วนตัวหน้าต้องมากกว่าตัวหลังสิถูกปะ เพราะว่า นักเรียนชายเดิมมีเท่าไหร่ต้องลบไป4อ่ะแสดงว่าอัตราส่วนตรงนี้มันต้องตัวหน้าต้องมากกว่าตัวหลังนะคะ ข้อนี้ก็ผิดเลย ก็คือ k เป็น5นะอันนี้เราทดไว้ก่อน แล้วก็อัตราส่วนนักเรียนหญิงเดิมนักเรียนหญิงเดิมก็มี 3k นะเข้ามาใหม่อีก3คนก็ 3k บวก3 3ตัดก็จะเป็น k กับ k บวก1ถูกปะ ก็ต้องเป็น5ต่อ6 k ร้อย2ถูกต้อง นะ ข้อนี้เจ็ดตอบได้แล้วนะแต่พี่ชอบข้อ3ข้อ4ให้ฟังให้ดู เดิมห้องนี้มีนักเรียนอยู่36คนนะ เดิมห้องนี้มีนักเรียนอยู่ก็จะมี 3 JV 7K ถูกไหม ผู้ชาย 4K ผู้หญิง 3K จนเป็น 7K ก็ต้องมี35คน ปัจจุบันนักเรียนห้องนี้มีอยู่33คนนะออกไป4เข้ามา3ก็คือเน็ตแล้วก็คือลดน้อยลงไป1คนก็เป็น34นะข้อนี้ก็ผิด เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ2นะคะอัตราส่วนนักเรียนหญิงเดิมต่อนักเรียนหญิงที่เข้ามาใหม่เป็น5ต่อ6